เอาโซดาดิ
ตลกตลก
เออ
ก่อนดู EP แรก
เออ เอา อะไร ตรงกลางคือตรงนี้
ตรงกลางคือตรงนี้เหรอ อ๋อ
อ่า
เอ้ย เหนื่อยใจจริงๆนะ แต่น่ารัก เป็นไงบ้างครับ ทุกคน
สบายดี
สบายดี
สบายดีไหมฮะ
สบายดีนะ
ฮะเอาเน็ตกิน
เหน็บกิน จริงเหรอ ขอขาชา
เกาหลีเป็นไงบ้างเร็วเกาหลีเป็นไงบ้างเร็ว
ถูกไหม ยืดยืดยืด
ยืดมาหาเราเลยก็ได้
เกาหลีหนาวไหมคะ
อะไรนะครับ
เกาหลีหนาวไหมคะ
หนาวมาก
หวานไหมคะหวานไหมคะ
ที่นอนอะหนาวมาก
หวานไหม
หลับทั้งวัน
อืม
ตอนแรกกะว่าจะซื้อมา ถ่ายสติกเกอร์ แต่ไม่ได้ถ่าย
อืม
เดี๋ยว
ค่อยหาเวลาไปถ่าย
เดี๋ยวค่อยเดี๋ยวหางานให้น้องลง
เออ
เออ ให้น้องลง
เอ้ยข้างหลังได้ยินเปล่าเอ้ย ได้ยินไหมฮะได้ยินไหมฮะได้ข้างหลังได้ยินใช่ไหมข้างหลังได้ยินใช่ไหมฮะ ได้ยินไหมฮะ โอเค เฮ้ย เอ้ยพิธีกร
มานั่งนี่ไหม
ขอไม่หนึ่ง
สนุกครับ สนุกครับ ก็ ให้สัมภาษณ์หลายสื่อไปอยู่พอสมควรอะไรเงี้ยก็
ใช่
ดีใจนะที่เขาแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรเขาแบบ เห็นความสำคัญหรือว่าแบบสนใจกับ
อ่า อืม
ซีรีส์ Ossan's Love
อืม
อะไรนะ ไม่มีใครพูดเลยเหรอ
คือด้อมนี้เงียบตลอดเลยเนาะ เธอชวนเราคุยได้นะจริงๆแล้วอะ อะไรนะครับ
ฮารันหรือฮิรันนะ
ฮารัน
ฮารัน ฮารัน
ฮารัน
ฮารัน
ของแกใช่ปะ
เออฮารัน
ใช่
ฮารันฮารัน
ใจเย็นส
อ่า
ิ
ฮารันนามสกุลอะไรนะ
ฮารัน
นามสกุลอะไร นามสกุล นามสกุลด้วย
นี่อะไร
ฮิรันหยงหญิง
ฮิรันยงเยก
จริงเหรอ จริงเหรอ
อะไรอะไรอะไรไม่รู้อ่ะ
ฉันชื่ออะไรนะหาไทยนัทปะ
ใช่
นามสกุลอะไรนะครับ
นันทะ
อะไรสกุลสักอย่างหนึ่งอะจำได้ใช่ปะ
นันทะเจริญกุลนันทะเจริญสกุล
นันทะเจริญสกุลโอ้ยแฟนพันธุ์แท้
ฟังเขามาข้างหลัง
อุ๊ย
พี่เอิร์ธทำไมมือถือพี่เอิร์ธไปอยู่ในกระเป๋าน้องมีข้างหลังอะค่ะ ที่เกาหลีอะค่ะ
อะไรนะครับ
ที่เกาหลีอะค่ะ
อ๋อ เอาไปตอนไหนอ่ะ
เขาไม่ได้ยึดเขาหลับ ไม่ก็หมายความว่าแบบเห็น
ตอนลองเสื้อ
ไม่เล่น อ๋อตอนลองเสื้ออ๋อพี่เอิร์ธฝากมิกเฉย
ฝากแล้วก็ลืมเลยว่าฝากไว้
ดีแล้วค่ะดีแล้วค่ะ
อ๋อโอเค
ได้ครับซื้อมาแล้ว
ได้ได้ทั้งคู่หรือได้
ๆอะไรนะฮะ
เดี๋ยวหางานให้น้องลง
อ่า
อ๋อ
หางานให้น้องลง
เดี๋ยวหางานให้น้องลง
ถูกปะถูกเนาะ โหโซหนามากนะ ใส่บ้านคือเหงื่อออก
เอ๊ะแปลกๆเอา
อะไรนะอะไรนะ
เขาถามว่าชาชาชาเป็นยังไงบ้างแล้วพี่เอิร์ธเลยบอกว่าสารแด
นี่ล่ะนี่ล่ะ
มันต้องเล่นต่อไงเข้าใจป่ะมันต้องเล่นต่อ
อะเล่นเล่นมุกเฉยๆเล่นมุกเฉย
ประสบการณ์ใหม่เหมือนกัน จริง เล่นมีมกับแฟนคลับ
ๆอ่า
ใช่ ใจยังหวั่นอยู่เลยว่าถ้าเขาหายไปนี่จะแย่เลยอ่ะ
เออคือถ้าเขาหายไปด้อมนี้เงียบเลยนะ ด้อมนี้ไม่มีใครพูดเลยนะ
อย่านะ ขอร้องอย่าหายไป
ใช่ทุกคนสำคัญหมด
กระเป๋าลูกถามเรื่องกระเป๋าลูกแล้ว
กระเป๋าเลย
ถามเรื่องกระเป๋าลูก
เพลง
กระเป๋าน้องมิก
เพลงสมัครสมัครเหรอครับ
สมัครสมัครเหรอครับ
รู้สึกเป็นตัวของตัวเองค่อนข้างน่าจะมากอยู่
รู้สึกว่านี่แหละสิ่งที่ตามหา
ใช่
จะบ้าเหรอก็เป็นไอของเอิร์ธมิกที่ปกติแล้วเอิร์ธมิกจะร้องเพลงแบบซึ้งๆช้าๆอะไรเงี้ยอันนี้คือแบบเพลงโจ๊กมาเลยสุดทางมากก็
ใช่ ใช่
แต่ก็มีคนบอกว่าเหมือนเขาใช่ไหม
เป็นสิ่งที่เป็นเพลงที่แนวเพลงที่เอิร์ธมิกไม่เคยได้ทำก็ได้ทำแล้ววันนี้แล้วก็
อะไรนะครับ
เป็นตัวเอง
เธอกล้าเต้นกับอะไร
เดี๋ยวก่อนมีอยู่แล้วแต่ coming soon กำลังมาขอไปเกลาท่าให้มันง่ายแล้วก็แบบมันเป็น
อ่า ขอ
เกาค่
ก่อน
ให้มันคมก่อนนิดนึง
ะ
อ่า
อะไรเงี้ย
ง่ายกับเพลงกับโม่
อะไรนะครับ
ได้ครับ
จริงๆเมื่อกี้ก็แอบสอนท่าไปแล้วนะในไลฟ์อะเราไปดูได้นะ
ขอดูขอดู
ขอดูชาชาชา
ขอดูหน่อยขอดูหน่อย
โอเค เราจะไม่ว่า มิกสอนเลยมิกเต้นเก่งมากเท้าไฟ
ขอดู ขอดู
จริง คือบอกว่าเรียนหน้าเซตนะท่าเต้นอ่ะ
ดูหน้าน้องมิก
เนี่ยยอม
น้องมิกเอาเลยลูก
อย่าอ่อนค่ะอย่าอ่อน
พี่เอิร์ธก็เต้นกับน้องสิคะ
ตามแน่
สารเน่ อะไรนะ สารเน่โอเค สอนเต้นเบาๆละกัน
ครับ พี่เอิร์ธร้องพี่เอิร์ธร้อง ผมมีความรักก็อยากจะมง ความรักก็อยากจะมงเท่งมง ชวนเธอมาทง อ่ะ
ยังมองเพ่ง
ก็อยากจะมงเท่งมงชวนเธอมาทงล่งทง ดำเนินกระทงล่งทาง เออ ตุมปัดตุมเป๋ โขกขึ้นเขา นะเรา สงสัยจะต้องขึ้นคาน โอ้
เก่งมาก
โอ้ ย สมกึกสมกัก
ข้างไหนก่อน
สมกึกสมกัก สมกุกสมกัก โอเคไม่เข้าใจนะ เออแล้วก็ให้มิกเต้นโอเคปะ
พี่เอิร์ธเต้นด้วย
เต้นด้วยสิ
เออเต้นด้วย
พี่เอิร์ธเต้นด้วยสิเดี๋ยวเราร้อง
เราเริ่มจากโอ้โหแรกแล้วกันเนาะ มา ลองสิ
เริ่มต้นท่อนไหน
เอาแล้วใครจะเต้นล่ะถ้าเธอไม่ร้อง
ท่อนไหนท่อนไหน
โอ้โหยโอ้โหย
โอ้ย
เอ้ยฟังจริงปะเนี่ย
เพลงอะไร
อ่ะ อ่ะอ่ะโอ้โห
โอ้โห ยสมกึกสมกัก สมกึกสมกักอึกอักจริงโว้ยสมกึกสมกัก สมกึกสมกักอึกอักจริงโว้ยแล้วก็ สมกัก
สมกึกสมกึกอ่ะจริงเว้ยสมกึกสมกึกสมกึก
เก่งมาก
ชอบไหม ชอบแล้วห้ามเลิกชอบนะ หนึ่งดอกโดนไปแล้ว
ดมยาดม
โอ้ยไม่ไหวแล้วโว้ย80ก็ไม่ไหวแล้ว
40ก่อน
ไปอยู่บ้านสวนแล้วเว้ยลูกเอ้ย
อุ๊ย
ไปอยู่กับแม่ไหมลูก แม่มีสวนนะลูก
เฮ้ย hello hello interfans เฮ้ย hello คนไทยข้างหลัง interfan อยาก speak บางอย่างบ้างไหมล่ะ
มี
hello
บางอย่างบ้างไหมอ่ะ
เราขอ take วิดีโอพวกเธอได้ไหมล่ะ หนึ่งสองสาม
ได้สิ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ อ่ะ อ่ะ ยัง เอาขอถ่ายด้วยไม่ได้เหรออะไรนะ
AirDrop
ไม่เอาแล้ว
อ้าวเอ๊ะ
เดี๋ยวโพสต์ลงให้ได้ไหมล่ะ อ่า
อยากได้ moment AirDrop จากศิลปินน่ะ
วันอาทิตย์นี้นะครับผมวันที่
เออ
22 ธันวาคม 10 โมงตรง เปิดขายบัตรที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขานะ ถ้าใครอยากไปดู EP แรกด้วยกัน First I View Ossan's Love Thailand นะ ต้องมา
อืม
ที่เซ็นทรัลเวิลด์นะ มีโชว์พิเศษจ้ะ มีโชว์พิเศษ
ช่วยกดด้วย
ช่วยกดหน่อย เอาคอมมา
ถ้าฉันกดทันฉันก็จะกดให้ กดแจกไปเลย ถ้าทัน
จ่ายตังค์เหรอ
ไม่ใช่วงเล็บถ้าทันนะ
ใช่
ถ้าทัน
กดบัตรหน่อย คาถากดบัตรหน่อย
ฮะ
คาถา คาถากดบัตร
คาถากดบัตร โอ้โหย
สมกึกสมกัก นั่นแหละครับถ้าเกิดใครอยากกดมา
สมกึกสมการกดบัตรได้เลย
เออ
พอใจนะ
อะไรนะครับ มีอยู่แล้ว
มีครับมีครับ นอกจากการพูดคุยในเนื้อเรื่องแล้วก็เกี่ยวกับ
อืม
Ossan's Love Thailand เนี่ยก็จะมีการโชว์พิเศษด้วยใช่อยากให้ทุกคนได้ไปกัน
มีพี่ชาคิดด้วยนะครับ
ใช่ครับ
โอ้ยแค่เราเจอกันก็ดีที่สุดแล้ว
spoil
ตอนนี้ถ้าเราเจอกันก็ดีที่สุดแล้ว
เป็นคนเดียวที่เอิร์ธกล้าทำแบบนี้นะ ดีใจปะ ขอโทษด้วยครับ
โอ้ยไม่บอกหรอก ไม่มี อยากฟังเสียงข้างหลังข้างหลังกินหน่อยได้ไหม โอ้
อันนี้ข้างหน้าแล้วปะ
เอ้ย รุนแรงเหลือเกิน
เอาจริงๆ EP 1อ่ะเอิร์ธยังไม่ได้ดูเราดูกับแฟนคลับนี่แหละ บอกตรงๆใช่ยังไม่ดูที่เขาตัดมาเลยเพราะว่าจะรอดูกับทุกคนวันที่6มกราคม
ใช่เราดูพร้อมกัน
ไม่นะ มันเฉลยหมดแล้วนี่ใน teaser
มันเฉลยหมดแล้วนะใน teaser อะตัวละครเรื่องเนี้ย
ไม่มีลับมีแต่โจ๊ะ
ไม่มีรับแล้ว อะไรนะ เอาดีใจด้วย <laughs> เอ๊ะ เอาดูแล้วเหมือนกันเออ นี่ อ่ะเราได้สอง category นะ
คำถามเชิงจิตวิทยา
อันนี้ เอ็นนักข่าว gossip นักข่าว deep talk อยู่นู่น นักข่าว deep talk อยู่ตรงนู้น นักข่าว gossip อยู่ตรงนี้ มีใครสายวิทยาศาสตร์
ถ้าถามว่าตอบไหมเราบอกเลยว่าตอบได้ครับ
เออ อ่ะเอิร์ธไป
อะไรนะ
เขาถามว่าอะไรอะไรนะพี่
สมกึงสมกักป่ะ
พี่ถามว่าอะไร
สมกึงสมกักป่ะ
อ่ะ หมาโง่ อย่าบอกอะไร
เอาเราติดตามว่าเขาไม่แก่เข้ามา
ไหน
<laughs>